สาม สองหนึ่งอ่ะเชิญ
เฮ้ยเธอ ดีมาก ฉันไม่คิดว่ามันจะอลังการขนาดนี้ว่ะ
วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาตีท้ายครัวกับสตรีมีคลาสนะครับเขาเนี่ยเป็นทั้งผู้จัดละครนักท่องเที่ยวพิธีกรโอ้โหคิวเขาทองมากกิจกรรมเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมมาทำห้องอะไรหรือสถานที่ตรงไหนเพื่อรองรับกิจกรรมเขาอีกเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าครับผม เอ้ยสวัสดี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 ขอบคุณมากคุณจ๋า
ไหว้เลยเหรอ ตายแล้วเป็นเกียรติเหลือเกิน
หรือเพื่อนจ๋านั่นเอง คุณยศสินีนะนครนะครับขอบคุณมากที่พามาเปิดบ้านแล้วก็พามาชม
ค่ะ เรียกว่าบ้านได้ไหม ได้แหละเนาะ
ได้สิ เดี๋ยวก่อนคุณมีกี่บ้าน
ในซอยเนี้ยเหรอ ถามว่าเหลือกี่บ้านในซอย
<laughs> ช่วงนี้หายไปไหนมั่งอ่ะ
หายไปเลย
หายไปเลยใช่ไหมหายจากเพื่อนๆด้วยนะ
จริงเหรอ เพื่อนก็หายจากฉันนะ
จริงจริงเอาจริงมาก
อืมใช่
แต่เห็นคุณในแบบอินสตาแกรมท่องเที่ยวตลอดเวลา
ใช่ ฉันสามีฉันเป็นบ้างอะ
ใช่ไหมดูเห็นของอันนี้คือใช้เองมาบังหน้าใช่ไหม
ใช่ดูสิ
<laughs> ว่าขายเฮ้ยรถเข็นก็สวยเมื่อกี้ถามราคาแล้วด้วยไม่แพงด้วย
มีกระติกน้ำ รับไหมคะ พี่เอเปิดบิลค่ะ
เอาไหม <laughs> ตรงเนี้ย
อ่า
มันใช้ฟังก์ชันอะไรกันแน่ระหว่างขายของเออแล้วมีครัวด้วยยังไงนะ
งงไหม งงไหม งงไหมเล่าที่มาก่อนมาไหนๆคุณก็
อ่าอ่าเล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 ่า
คุณก็คุ้นเคยกับทางเราและสามีด้วยความที่ว่าเราอยู่กลุ่มเดียวกันถูกไหมก็คือทำบ้านนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นออฟฟิศของจ๋ากับพี่เปิ้ลมันคือวาย
อ่าฮะ
เอ็น Office ก็คือจะมีส่วนของการทำอาหารที่เป็นของจ๋าก็จะมีครัวบราวนี่ครัวแจ่วจินอาอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำกับข้าวกันอยู่
อ่ะเห็นเห็นเห็น
คือพี่เปิ้ลน่ะเมื่อประมาณ สาม ปีที่เราเขาก็รู้สึกว่าเขาอะอยากจะทำร้านไลฟ์สไตล์เพราะเวลาไปเมืองนอกนั้นก็จะไปร้านพวกเนี้ย
อืม
ซึ่งสามปีที่แล้วถามว่ามีใคร get camping มั่งก็ไม่มี
หนึ่งอ่ะไม่ไม่ get
ไม่ get ฉันก็ไม่ get ฉันก็รู้สึกว่าได้เธอก็เปิดอ่ะเธอก็แบบเอาส่วนน้อยไปก็แล้วกันฉันขอสองบล็อก
อ่า
ตรงนี้เป็นแบบ testing kitchen ของฉัน แล้วฉันก็ลงทุนกับแบบ wallpaper
เฮ้ยแต่สวยคุ้มค่าที่คุณ
ฉันพูดจริงๆ ใครจะมาทำอะไรกับห้องนี้ก็ได้
แต่
ระวัง wallpaper ให้พี่ด้วย
<laughs> อ่า
แต่ว่าก็คือตั้งใจว่าจะเป็นอย่างนั้น ปรากฏว่าอี camping บูมจ้ะ
อืม
บูมบาลาก้าขึ้นมาถูกปะ
บูมบาลากา
ฉันก็โดนยึด คือโดนยึดบางทีก็เป็นของ camping ที่เขาไว้ใช้รีวิวของเขาต่างๆ
อ่า อ่าอ่า
ยึดทั้งหมด วาง camping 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 เต็นท์เต็นท์หมวกกันน็อกอะไรก็เรือ ปกติมีเรือสองลำอยู่ตรงนี้เออไม่มันทำกับฉันเลยเว้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
จริงๆมันเป็นมันควรจะเป็น
อ่า
space ของเรา ทีนี้เราก็รู้สึกว่าอะ ถ้าเอจะมาจัดการให้เราอะจัดระเบียบสังคมให้เราสักนิดหนึ่ง
โอเค
ก็คือตรงนี้มันจะเป็นครัว
อ่าฮะ
เขาก็จะเขาจะวางอะไรตรงนั้นก็ได้ แต่เราเอาขออย่างนี้ขออย่างนี้ขออย่างนี้
เราขอเราขอเอ็นมาทางนี้
เราขอกำแพงเราขอกำแพง
อ่าอ่าอ่า
ขอแบบเป็นแบบ pantry หรือแบบโต๊ะประชุมที่จะสามารถนั่งเขียนบทหรือแบบเวลามีใครมาแบบประชุมเล็กๆก็นั่งคุยกันได้ แต่ มันก็ต้องเป็นการผสมผสานระหว่างความหวานแหววของฉัน
ความวอลเปเปอร์
และความแคมปิ้งของเขานิดๆ
โอ้โห
เออ โจทย์เป็นไงโจทย์เป็นไงธรรมดาไม่มีนะบอกก่อน
โจทย์โอ้โหเราก็ นี่ไงเดี๋ยวหยิบก็แคมปิ้งเนี่ยมาวางนี้เลย
ไม่ฉันต้องการเฟอร์นิเจอร์ใหม่ด้วย
อ๋อ ง่ายไป
แกจะให้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทุกคนโดยที่ไม่ให้ฉันไม่ได้เว้ยเอ
โอเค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 ได้ได้ได้
ฉันหวังตรงนี้
ตรงนี้ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างอ่ะบอกหน่อย
ทำได้ ทำได้ทั้งหมดเรา
กราฟฟิตี้ได้ลายทหาร
กราฟิก ทหารเลยเหรอ เธอเอาใจฉันด้วยไม่ใช่เอาใจแต่เปิ้ลเธอต้องคิดถึงฉันด้วยคือเมื่อก่อนอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เราจะเป็นคนชอบบ้านแบบเป็นแบบมีโค้งมีอะไรอย่างงี้นะใช่แต่ประกันว่าหลังๆอ่ะชอบบ้านแบบเกาหลีญี่ปุ่นเหมือนกันแบบน้อยๆหน่อยๆภาพแรกที่แวบขึ้นมาในหัวเลยคือ
นี่ไงเห็นไหม แวบคือ
ที่เกาหลีที่มันเป็นแบบห้องร้านหนังสือที่มันแบบว่า ร้านหนังสือมีใครจำได้ที่เป็นบันไดเลื่อนขึ้นไป แล้วก็เป็นแบบว่า
ซุปเปอร์หนังสือ
ซูเปอร์หนังสือแต่ชอบอารมณ์ประมาณนั้น
อ่า
คือเป็นแบบ working space เพื่อนมาอย่างเงี้ยนั่งกินกาแฟกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า แสดงว่าอยากจะมานั่งทำงานตรงนี้แน่ๆแล้วโดยมีวิวเป็นแคมปิ้งนี่ก็เป็นแบบว่าความชอบของภรรยาใช่ไหมความชอบของสามี
อยากนั่งทำงานตรงนี้มาก แต่ก็นั่นแหละ ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องเชื่อมโยงหาแกะเชื่อมโยงระหว่างฉันและสามี
ได้ ได้เลยดีดนิ้วเดียว
ดีดนิ้วเดียวเลยเหรอ
สามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างเดี๋ยวดูนะดีดนิ้วเดียวจริงหนึ่งสองสามเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้มานานมากเลยอะเพราะว่าบ้านเราอะใช้
ไม่ได้มา
เอส บี ตลอด แล้วก็พอซื้อทีแล้วก็ยาว มันใช้ได้ยาวมาก
แล้วมาสาขานี้ประจำไหม
สาขานี้ดี
อ่าสาขานี้ก็คือที่ ซี ดี ซี นะครับ
ใช
Crystal Design Center เอส
่
บี อยู่ตรงนี้เลยเพื่อไม่ให้ความเสียเวลา
ไปไหมคะ
ไปเชิญข้างในดีกว่าครับ
ไปค่ะ เราเป็นเจ้าถิ่นค่ะ
อ่ามาจริงๆบอกมาที่นี่บ่อยนะใช่ไหม่
เฮ้ย ใช
แถวบ้านเนาะ
มาตั้งแต่เขาเปิดเลยอะ
โอ้โห
ใช่ ตอนเขามาเปิดเราตื่นเต้นมากเลยเนอะ
เนาะ
พ่อแม่มาเกือบทุกอาทิตย์เลยอะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> จริง
ที่นี่ของเยอะเยอะจริง
ของเยอะ แล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่อยๆนะ
แต่เขายังยังคงความเป็น section ให้เราดูง่ายๆอยู่
ใช่ใช่อันนี้น่ารัก
สไตล์นี้สไตล์นี้อะไรเงี้ย
ใช่ เราชอบแบบ country หน่อยๆเออ
ใช่ไหม
ใช่
ที่ที่เราจะต้องใช้เนี่ย
อ่า
ที่เราอยากได้เป็นแบบคล้ายๆโต๊ะประชุมได้กินข้าวได้
ใช่ อเนกประสงค์ใช่
อเนกประสงค์ จริงๆอ่ะแถวๆเนี้ยมีเล็งๆไว้บางตัวนะ
จริงเหรอนี่ก็
อืม
จริง
สวยอ่ะสวย
สวยเนอะอันเนี้ย
ใช่ใช่ชอบแบบพลาสติกอย่างนั้น
ใช่แบบเนี้ยถ้าเก้าอี้อย่างเงี้ยอาจจะดูแบบ proper เกินไป
ใช่
อือฮึ
มีบางอย่างที่มันมีความ feminine ใส่เข้าไปอีกนิดนึงจะได้เออไม่ให้ดูมันแบบดูแมนเกินไปสำหรับจ๋า
จริงเหรอ จ๋าว่าเวลาเราเลือกอะจ๋าจะเลือกโต๊ะแล้ว
อืมฮึ
match กับเก้าอี้ไม่ถูก
อืม
นึกออกปะบางทีพอแบบ
คือเขาเซตมาให้ยังไงเอาอย่างนี้ก็ได้
ใช่บางทีเราก็แบบเอ๊ะเชื่อเขาดีไหมนะหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างบางทีมันอาจจะดูหนักไปสำหรับ space อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม อืม ใช่ใช่สอบถามนิดนึงอันนี้เป็นไม้อะไรยังไงอะ
ครับ อันนี้จะเป็นไม้ particle board ปิดผิวด้วยนวัตกรรมซีกรุ๊ปนวัตกรรมใหม่จากอิตาลีครับ ซึ่งจะให้ผิวสัมผัสร่องสีอะไรคล้ายคลึงกับไม้จริงมากที่สุดนะครับ
อ๋อ
คือ
วัสดุคือ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม้จริงแต่ว่าเป็น
ไม่ใช่ไม้จริงครับการปิดผิว
การปิดผิว
อ๋อ
อุ๊ยแต่เหมือนมากเลยนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
มันคือ
มีไซส์ใช่เรื่องไหมครับหรือว่ามี
อันนี้จะมีขนาดสองเมตรแปดสิบขนาดเดียวครับ
อ่าโอเค
อืม
อันนี้คือสองเมตรแปดสิบเหรอคะโห
ใช่ครับ
อืม
จริงจังเหมือนกันเนาะ
มีของ
มีของครับ
โอเคเยี่ยม
มีของพร้อมส่ง
คือเวลาที่เรามาซื้อเฟอร์นิเจอร์นี่คือคำที่ดีที่สุดเว้ยมีของพร้อมส่งโอ้โห
คือมี
เราอะชอบตรงเนี้ยเราชอบตรง
สีไม้อะสวย
อืม
แบบไอ้ section ไอ้ cliché home มันเนี้ย ค่ะ
จริงพื้นที่ของเรามีค่อนข้างเยอะเราบอกว่าขอใช้นิดเดียวแต่ว่าบอกพี่เปิ้ลขอยืมแบบทั้งห้องเลยขอทั้งห้องเลย
ขอทั้งห้องเลยเหรอดีซีดีเราก็เกรงใจไงตอนแรก้
ไอ รุ่นนี้ต้องเกรงใจอีกเหรอ
เอาเหรอพูด
เกรงใจแต่ยินดี
อ๋อโอเค
พูด พูดไปนิดหน่อยพอเป็นมารยาท
เออ จริงๆอยากจะหาตู้สักหนึ่งใบให้เพิ่ม
อืม
อ่า
ที่แบบใส่ของใส่อะไรได้อ๋อมันเป็น
แต่สวยนะอันเนี้ยแต่เกรงใจนะ
<laughs> ก็ได้ใช่ไหม
แต่สวยแต่สวยแต่สวยอันนี้สวย
เหมือนเพราะชอบตรงที่มันแบบฟังก์ชันมันเปิดครึ่งหนึ่ง
ข้างบนข้างล่างเนาะ
ปิดครึ่งหนึ่ง
เวลาช่างไปคือยกไปทั้งตู้หรือว่ายังไงครับไปประกอบ
จะมีช่างไปประกอบให้หน้างานครับ
อ๋อ
เรารักตรงนี้นะถ้าให้เราประกอบเองเราตายเหมือนกัน
นะ โอเคขอบคุณมากเลยครับอัน
ไปขอบคุณ
ขอบคุณนะค
นี้มีของอยู่เนาะ
ครับ
ะ
มีของครับ
โอเค
ดี
<laughs> ตอบดีครับ
ดี ดี
พาเราไปดูจุดอื่นๆบ้างมา
อ่ะได้สิได้สิ
ไป
คือบ้านจ๋าจะเป็นบ้านทื่อๆเป็นเฟอร์นิเจอร์เราก็จะไม่มีพวก prop เพราะจ๋าเป็นคนเลือก
อ๋อ
prop ไม่เป็นต้องฝากเอเลือกให้จ๋าด้วย
อ่ะได้สิครับได้สิอ่าวันนี้ก็ได้ของเกือบครบ
นะดีใจ
เดี๋ยว prop จะเลือกให้และเดี๋ยวเฟอร์นิเจอร์บางตัวขอเอาไปชั่งน้ำหนักดูก่อน
กำลังส่งกระแสจิต
เนาะว่าจะได้แบบ
อืมอืม
ไปนะว่าเราชอบตัวนะ
<laughs> อย่าลืมมีเต็นท์อยู่เต็นท์
มีเต้นอยู่เต้นเลยเหรอ
อ่าอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ
ได้ไหม
ได้
ได้ได้เราจะไม่แอบดู
โอเค งั้นขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากนะเอ
ขอบคุณมากนะครับ
เนาะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากฝาก
เอเจอ
นะครับ
ด้วยนะค
กันฝากด้วยครับ
ขอบคุณ
ะ
โอเคนะครับ วันนี้ก็ถึงวันนัดของคุณจ๋านะครับ ว่าจะเข้ามาเซอร์ไพรส์เขานะครับ ว่าบ้านเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ให้เขามาอยู่นอกบ้านก่อนนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่เต็นท์ไหนเดี๋ยวไปทีละเต็นท์นะครับผมคุณจ๋าคุณจ๋าครับคุณจ๋าอ่าไม่ใช่ไม่มีจ๋าจ๋า
เธอ
โอ้
เธอมาแล้วเหรอ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ เธออย่าเดินผ่านฉันไป
โอ้ โห
เธอไล่ฉันมาอยู่เต็นท์เป็นโล
ก็อยู่สบายนะเนี่ยอันเนี้ย
ดี ของก็ดีนะคะ
ขายขายขาย
<laughs> นี่ตื่นเต้นนะเนี่ย
ได้เข้าไปดูยังแอบดูหรือเปล่า
ไม่ได้แอบดูเลย เป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรง
เอางี้เดี๋ยวยังไงดีล่ะ เพราะมันตรงนี้แล้วอะ
มันก็ต้องเห็นแล้วว่าฉันเห็นแบบแพรมแพรมแพรมมาแพรมแพรมแพรมแลบแลบอ่ะปังปัง
เห็นแพรมๆแล้วเนาะ เอาเอาเอามาปาปาเชิญเลยดีกว่า
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
สาม สองหนึ่งอ่ะเชิญ
เฮ้ยเธอ ดีมาก โอ้นี่คือให้เหรอ
ให้เลย
ฉันคุ้มแล้วนะที่เป็นเพื่อนเดี๋ยวแกมาเอง
โอเคจบ
<laughs> มิตรภาพของเรา แก เดี๋ยวก่อนจริงเหรอ บ้าเวอร์รายการมีตังอ่ะโอ้ตู้ดี
ดูดี
โอ้ยเราชอบตู้อย่างนี้มากเลยอ่ะเขาเปิดยังไงเหรอแก
ต้องหมุนต้องหมุนมันคือล็อกเนาะ
นั้น
ใช
อ่าเขาจะ
่
เฮ้ยตู้ดีอ่ะนี่คือสไตล์ที่ชอบเลยรู้ป่ะ
ดีนะ
นี่เก้าอี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ได้สิครับ
เออถ้าไม่ใช่แบบว่าคนทำอย่างนี้เป็นอาชีพเนาะเราก็จะไม่คิดว่าเก้าอี้ที่มันเป็นแบบออก modern นิดหนึ่งมันจะเข้ากับโต๊ะไม้อย่างนี้เนาะ
อ่า ใช่ไหม อ่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ตรงเนี้ยมันมีมีคอนเซ็ปต์มีชื่อมีสไตล์
มีชื่อ อ่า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 
เมื่อวันก่อนที่เราไปเดินดูที่ เอส บี กันเนาะ
อ่าใช่ใช่
เราอยากจะหาเฟอร์นิเจอร์ที่มันวินเทจ
ใช
แต่คำว่าวินเทจเนี่ยมันมันเหมือนถนนใหญ่
่ กว้างมากแม่
ถนนใหญ่กว้างมากใช่
แปดเลนสิบเลนเลยแหละ
เราอยากจะทำยังไงให้มันเป็นทางแยกเราจะเลือกอะไรดีระหว่าง
อ่าอ่า
Mix and Match ก็ได้
อ่า
โบโฮรู้จักโบโฮไหม
โบโฮรู้จั
อ่าเป็นฟาร์มเฮาส์ก็ได้
ก ฟาร์มเฮาส์ชอบฟาร์มเฮาส์
อันนี้แหละคือฟาร์มเฮาส์
นี่ไง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ขนมปังเนาะอ๋อโอเค
ไม่ใช่ ต้องเข้าแล้วล่ะ
<laughs> เฮ้ยแต่มันใช่เลยอ่ะเราต้องเราชอบแบบลงนา
จริงอ่ะเมื่อกี้อยากจะแบบที่บอกว่าให้ไปอยู่เต็นท์เพราะว่าเราอยากสร้างความรู้สึกแบบว่าขับรถออกจากบ้านไปนอนเต็นท์เสร็จแล้วก็กลับบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศ
อ่าอ่า บ้านพักอืม
อยู่ในฟาร์มเฮาส์เนาะ
ขอให้มีแอร์ก็พอ ทั้งหมดแต่นี้ดีมากเลยเราเป็นคนชอบโต๊ะไม้ใหญ่ๆ
อ่า
มากจริงๆแล้วนี่แบบไม้สวยอ่ะ
จริงๆที่ที่มาที่ไปของฟาร์มเฮาส์
อ่า
เฟอร์นิเจอร์เขาเนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นวินเทจอ่ะภาพรวมคือวินเทจ
อ่าอ่า
แต่โต๊ะของเขาเนี่ยจะเป็นแบบวัสดุดิบๆเลย
อ่า
อย่างโต๊ะตัวเนี้ยเราจะพยายามหาเฟอร์นิเจอร์ที่มันสมัยก่อนเนี่ยบ้านฟาร์มเฮาส์เนี่ยเขาจะเอาพวกองค์ประกอบของสถาปัตยกรรมเช่นราวบันได
อ่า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 ต่างๆใช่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 ใช
นู่นนี่นั่นมาประกอบเป็นเฟอร์นิเจอร์ อ่าเนี่ยเราก็จะหา look ที่แบบใกล้เคียงกับตัวสถาปัตยกรรมมาเป็นโต๊ะ
่ ดีจังเลยอ่ะชอบตัวนี้มาก
แล้วก็มันสร้างความ contrast ให้กับนี่วอลเปเปอร์ของเรา
แล้วมันก็เหมือนเป็นต้นไม้นะมันเหมือนแบบเป็นต้นไม้แล้วก็มีใบขึ้นไปแล้วก็มีสิ่งลี้ลับ
แล้วมันยังอยู่ด้วยกันได้ใช่ อ่า เนาะจริงๆเก้าอี้เนี่ยก็ถือว่าตัวเนี้ยมันมีที่มาที่ไปเหมือนกัน original ของเขาเนี่ยเป็นเก้าอี้หนึ่งในสิบของเก้าอี้ที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ยี่สิบเลยนะ
ยังไงยังไงสามีฉันต้องชอบเรื่องนี้มาก
มันมีมันมีดีไซเนอร์ชื่อมาร์เซลบูเออร์
อ่า
เป็นแบบเจ้าพ่อตำนานสถาปัตยกรรมงานออกแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยแล้วเขาออกแบบตัวเนี้ยไว้ชื่อเชสกาเชสกา
อ๋อ
chair ตัวเนี้ยเก้าสิบกว่าปีแล้วนะเคยออกแบบไว้
มันดูเรโทรหน่อยๆนะ
ใช่ ตัวนี้เขามาปรับให้มันกลายเป็น mid century ละตัวเชสกา chair เนี่ยเขาแต่ก่อนจะเป็นเป็นหวาย
สวย อ่า
โครงเป็นไม้แล้วเป็นหวาย
อ่าอ่า
แล้วก็ตัวตัวท่อเหล็กเนี่ยเป็นสีเงินเงิน อันนั้นเป็น original
อย่างนี้สวยเป็นหนังอันนี้สวยดูดี
ใช่ ไอเชสกาเนี่ยชื่อเนี่ยมาจากลูกสาวเขา
มีที่มา
เนาะมีที่มาที่ไปตรงเนี้ยคือเขาเลยกลายเป็นว่า mid century ผสมกับฟาร์มเฮาส์เนาะแล้วก็ได้บรรยากาศแบบมีครัวมีโต๊ะ
ดีมาก ถ้าเพื่อนฉันไม่ได้ไปทำงานฝ่ายนี้ฉันจะรู้ไหมว่านี่คือเชสกาใดๆ
พูดไป เชสกาเขามีชื่อนะ
เออแต่ชอบมากเอชอบมากชอบตรงที่มันแบบว่ามีความเป็นตัวเราอย่างเยอะแยะไปหมดมันเป็นห้องที่
เออ feel good feel good
แบบ อยากนั่งทำงานอะนะอยากสร้างงานเฮ้ยเอเจ๋งว่ะขอบคุณมาก
เออ จริงๆเราก็อยากให้เนี่ยตามฟังก์ชันที่ต้องการนั่นแหละคุยงานได้ประชุมได้กินข้าวได้
อ่าอ่า ใช่ใช่ จริงโอ้ยชอบมากเลยชอบความฟาร์มเฮาส์อันเนี้ยคือจริงๆแล้วว่าต้องบอกว่าจ๋าคุยกับเอมาตลอดเลยทุกครั้งที่แบบว่าจะทำคอนโดจะทำอะไรเราจะแบบเอว่างป่ะเอมาดูให้จ๋าหน่อยดีอยากทำงานกับเอมานานแล้วอะแต่ว่าด้วยจังหวะด้วยอะไรหลายๆอย่างมันไม่ลงตัวคิวเอคิวจ๋ามันไม่ลงตัวกันสักทีคราวเนี้ยเหมือนแบบอยู่ดีๆพอเอติดต่อมาเรารู้สึกแบบ
เนาะ อ่าอ่า เนาะ อ่า
เฮ้ยเอาดีแล้วมันก็มี space ที่เรากำลังต้องการอะเรารู้สึกว่าเออมันลงตัวว่ะครั้งหนึ่งในที่สุดเราก็จะได้แบบว่าได้ให้เอตกแต่งอะไรให้เราบ้างอะนึกออกมาไม่ได้เคยได้แบบว่าชนกันสักทีอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่าใช่
พอคราวนี้ทุกอย่างลงตัวดีใจมากแล้วก็เชื่อใจ
เนาะ
พอเอเริ่มทำอะมันจะอยากรอดูจะชอบจะชอบเซอร์ไพรส์อะจะเป็นคนรู้สึกว่าเออถ้าทางนี้ตั้งใจที่จะมาเซอร์ไพรส์เราเราก็มีความรู้สึกเราอยากรอดูจริงๆเออแต่แต่ดีดีมากชอบชอบอย่างถามพี่เปิ้ลอ่ะก็จะรู้เลยว่าเนี่ยคือสไตล์จ๋าจริงๆแต่จะชอบอะไรที่แบบจะไม่ชอบอะไรที่
อ่าอ่าอ่า เต็มที่
modern มากแต่ชอบอะไรที่มันอุ่นๆชอบบ้านที่มันแบบเหมือนไม้ก็ยังมีความรู้สึกว่าเป็นไม้ที่มันมีกลิ่นมีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีความอุ่นของบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ชอบอะไรที่มันแข็งแข็งเเหลี่ยมอะไรอย่างนั้นเอ
อ่าอ่าอ่า มีความดิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืมอืมอืม ดู modern ทองทองอะไร
อเคยพยายามไปเหมือนกันไปไม่ถึง <laughs> ไปไม่ถึงต้องไม่ไปอะไรเงี้ยพอเห็นอันเนี้ยดีใจมากเพราะรู้สึกว่ามันมันมันสะท้อนความเป็นตัวเรา
อืม โอเคงั้นถือว่าขอส่งมอบอย่างเป็นทางการนะครับขอบคุณมากเลยที่
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมาก
ให้โอกาสช่อง เฮ เอ แล้วก็ เอส บี Design Square นะมาเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้คนต่อๆไปในการทำบ้าน
ยินดีมากยินดีมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากขอบคุณน้องๆทีมงานทุกคนค่ะ
คลิปหน้านะครับจะไปบ้านใครยังไงนะครับอย่าลืมติดตามใน เฮ เอ X เอส บี Design Square นะครับ
สำหรับจ๋าบ้านคือความสบายใจคือไม่ว่าเราจะออกไปเจอโลกข้างนอกที่มันแบบว่าโหดร้ายใจร้ายร้อนรุ่มหรือว่าเราไม่รู้ว่ามันมีความจริงใจข้างนอกไหมหรือไปเจอหลายๆเหตุการณ์ที่เราก็ไม่ได้สบายใจร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกมาอย่างน้อยเมื่อหมดวันแล้วเรากลับมาถึงบ้านหรือวันไหนที่เราได้แบบหยุดหนึ่งวันที่จะได้ใช้เวลาอยู่บ้านทั้งวันอะ มันต้องเป็นความสบายใจเราสามารถที่จะแบบทิ้งทุกอย่างเป็นพื้นที่ที่เรารู้ว่าเราจะทำอะไรตรงนี้ก็ได้อยู่บ้านกลับมานอนบ้านมันคือการชาร์จแบตให้เรามีพลังออกไปสู้กับโลกข้างนอกได้ต่อไป